ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนกันคะวัดสะพานสูงแล้วน้องปริญจะไปไหว้พระก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขอพรเลยค่ะ
นะมะนามะอาคันตุมายะอิติภะคะวา มะ
สาธุ กราบ3ครั้งเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก One more time. โอเค โห น้องเฟนดูสิ เยอะมากเลย โอ้ แบบเดียวเองอ่ะ กินหมดแล้วอ่ะ ถังใหญ่เลย100แบบเดียว นี่น้องปริญนะคะกำลังให้อาหารปลาอยู่นะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้วันพระด้วยนะคะ เต็มคลองเลยน้องปริญเห็นไหมคะ น้องปริญรู้จักปลาไหมคะ แต่ป้าโยนใหม่เลยไกลๆได้ป่ะ
ได้ดูนะ
เด้อ ไกลมากอ่ะ
สนุกเลย
น้องปริญทำได้ไหมคะน้องปริญทำได้ไหมคะ
เอาตั้งไฟฉาย พี่ทำได้ไหม
You can do it right Daddy? ชิ
ไปต้องไกล
โอ้น้องปริญเขายังมือเล็กอยู่ ว้าวไกลแล้วน้องปริญไกลแล้ว What are you doing?
ให้อาหารปลา
You feed the fish? Oh,
โอ้พี่เจน
yeah, pigeon. How are you feeling? Daddy coming. Daddy ไปเอาขนมปังมาอีกแล้ว Daddy อยากโยนเอามาขอโยนบ้าง
วิ่งทันแล้วน้องวิ่ง
มีตัวสีขาวด้วย นะคะที่นี่ปลาเยอะมากเลยค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบอ่ะ ตรงนั้นก็มีถึงแล้วนะคะกาแฟบ้านสวน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว้าว ว้าวสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคน ทุกคนค่ะ มาวาดรูปกันไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน
ขอบคุณค่ะ
เราจะมาวาดรูปกัน
วาดรูปอะไรดีอะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูตามที่เพื่อนๆเขาวาดกันนะคะ
นี่นั่งกันค่ะ Where is Papa? Walk nicely.
It's an oh swing.
You wanna sit on swing?
Yeah.
Be careful, color. I have color.
Yes, she, he, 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 she, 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 seven,
Chicken behind you. Rooster behind you. Yeah.
Oh my.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ป้ายคืนไหมครับ
น้ำชมพูของทีม
ขอบคุณนะ
ครับ
มาทานอาหารกัน มาทานน้ำกันเถอะ Oh, it's cat.
Yeah.
Oh, one or two? Two.
Yes, two cat.
Oh, mommy, this one.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
่
เราอยู่ที่กาแฟสวนปันสุข
บ้านสวนปันสุขค่ะ น้องปินทานอะไรคะ
เมื่อกี้เราไปให้อาหารปลามาสนุกมากเลย
How are you feeling? Come feed the fish.
Oh!
What? Chicken. How are you feeling? Come feed the fish.
It's very thankful.
For chicken. น้องปิน
Yes.
How are you feeling? Time feed the fish. รู้สึกยังไงตอนให้อาหารปลา
โอ้โห สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลย เป็นยังไงอ่ะ ปลา
ปลามันแบบเยอะ
เยอะไหม เยอะมากใช่ไหมคะ
น้องปิงอยากกินสปาเกตตี้น้อง ปิงต้องกินคู่
Of course, honey. What do you want to eat?
สปาเกตตี้อยู่ไหนอ่ะ
Spaghetti. ซอเสือ
ไหน ดีสาว It's me.
Princess, it's me. Oh, me. Okay.
หนูเล่นฮูลาฮูปอยู่ หนูก็เลยกระโดดเป็นอย่างนี้
Okay. อ๋อเดี๋ยวเล่นฮูลาฮูป
Oh my.
You can say again.
I picked it. Oh no.
นี่ข้าวผัดพริกแกงนะคะ แล้วก็ไข่กระทะของน้องปินมาแล้วนะคะ
มีซอสด้วยนะซอสอ่ะ
น้องปินไปอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวแม่ไปหาน้องปินก่อนนะ
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นใหม่ลูกมาดูก่อนมากินก่อน
มาแล้วเจ้าของไข่กระทะมาแล้วค่ะ
ไหนว่าไข่กระทะ
นั่นไงในกระทะเลยมันเนี่ย
เนี่ย
You wanna eat ไข่กระทะ
ลองกระทะร้อนนะ กระทะทอดไข่
ว้าว
นี่มีใส่ซอสด้วย
มันจะเอาซอสมะเขือเทศ
Tomato sauce.
อีเดอร์
A little.
โอเค Wow.
Stop. โอเค
กับซอสแม็กกี้ แม็กกี้ซอส
A little too.
โอ้ย อืด
อืม
ว้าว
อ๋อ อ๋อ
That's enough.
อ๋อ
That's enough.
อ่ะเช็ด มือหน่อย
It's still salty.
โอ้ข้าวเยอะจัง
Start eating, please.
สตาร์ทเลยลูก
น่ากินจังเลยค่ะคุณแม่ หอมน่ากิน มากพอใส่ซอสเนี่ย
It looks delicious.
ทานนะคะ
ค่ะ It smells so good, right?
ไข่ต้มมากินน้ำเลยไข่ต้ม
อืม
หิวแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอคะ ให้อาหารปลามา โอ้โห คำใหญ่เลย อร่อยไหมคะ It's good.
วันนี้น้องปริญต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย